แล้วก็พอละมาถือกิ๊บให้เฮาแบบนี้นะ มาช็อตเนี่ย ถ่ายหัวนี่เด้อถ่ายผมนี่ ตอนนี้ยังเป็นฮาโลวีนอยู่ <laughs> นี่ทีละตอนนะพี่น้องเด้ออันนี้กำลังออกแบบทรงผมให้เจ้าสาวลูกสาวคนโตของ manager เขาหน่อยเด้อนี่เดี๋ยวสักครู่ เจอกัน
เบื้องหลังมันเศร้าสาวช่างเสริมสวยเปิดร้านแต่งเติมเสริมสวยให้เขาส่วนเราชอกช้ำต่อเติมแต่งแต้มแก้มใสแต่ใจระกำหนุ่มหล่อพ่อชายใจดำหลอกอำช้ำจวนเจียนตาย
อ่ะพอละเลย เดี๋ยวนี้จะส่งคลิปให้เฮาแบบนี้
ลูกค้าเดินเข้าเราบริการฝืนใจไม่อยากเปิดร้านแต่จำต้องทำให้ได้ ยิ้มรับขับสู้ อดสู้เบื้องหลังในใจ ปิดร้านเข้าห้องร้องไห้ กลัวใครเข้าเข้ามาเห็น เรียนหลายปีไม่มีหลักสูตรเรื่องรักเรื่องใครมาพูดเรื่องผู้ชายทำใจไม่เป็น แพ้เกมอ่อนแต้มถูกเขาเอาใจเช้าเย็นเพิ่งรู้รสชาติเมื่อเห็น เจียนตายหัวใจ อ่อนแอ เบื้องหลังมองไม่ร้องไห้ทุกคืนโดนเขาหลอกชมคมคืนไร้ค่าน้ำตาผู้แพ้ นี่หรือคือช่างเสริมความงามซ่อนความอ่อนแอ ปากป้ายปิดร้านนานแน่ เบื้องหลังสาวช่างเสริมสวย
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะ อาจารย์ก็ได้ออกแบบทรงผมเจ้าสาวที่สวยที่สุด นะคะก็คือทรงนี้เป็นทรงที่จะทำพิธีบายศรีสู่ขวัญแต่ว่าเราจะใช้เป็นงานเย็นได้เลย two in one นะคะ ซึ่งเป็นก้ามวยต่ำแบบนี้จะทำให้เจ้าสาวนี่รู้นะคะนั่นก็คือบุตรสาวของ manager เองนะคะ
ไม่มี
นี่คือเราได้ออกแบบให้ธรรมชาติแบบไทยๆเลยนะคะ
ใคร
ก้ามวยต่ำแบบเจ้าสาว
เรื่องผู้ชายทำใจ
ส่วนใหญ่ทรงนี้จะ จะชอบทำเข้าพิธีเวลาเป็น
แพ้เกมอ่อน
พิธีที่แบบรดน้ำสังหรือว่า
ถูกเขา
สู่ขวัญ
เอาใจเช้าเย็น
ก็จะเป็น จะสวยใครที่อยากจะ
เพิ่งรู้รสชาติเมื่อเห็น
ทำก็สามารถเอาไปเลียนแบบได้นะคะ
เจีย
คือการใส่ปิ่นเราก็ใส่ให้ดู balance กันนะไม่ถึงขนาดรกนะ อาจารย์ก็เลยเลือกดอกไม้เพื่อจะให้ความ soft ขึ้นไปอีก นะคะ ก็ ในนามชมรมคนรักผมเกล้าก็ออกแบบให้เจ้าสาวแบบนี้สวยไหมคะ สวยก็ ติดตามต่อไปนะคะ
น้ำตาผู้แพ้
ได้เอฟสวย
นี่หรือคือช่างเสริมความงามซ่อนความอ่อนแอ ปักป้ายปิดร้านนานแน่ เบื้องหลังสาวช่างเสริมสวย
จะถามน้องรักเพราะว่าอันที่จะใส่ให้อีกอัน ดอกไม้
Yeah.
ให้มัน balance กัน You like it?
What um.